แฟนๆ เคป๊อปล็อกคิวรอ เตรียมตัวพบกับงานใหญ่ต้อนรับต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับงาน สามสิบสาม Seoul Music Award in Bangkok ที่เหล่าศิลปินนักร้องชื่อดังเตรียมขนขบวนกันมาพบปะแฟนไทย รวมถึงนักแสดงอีกมากมายที่จะร่วมตบเท้ามาเป็นผู้เชิญรางวัลในงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่จากประเทศเกาหลีในครั้งนี้ร่วมกว่า สองร้อย ชีวิตโดย วาย จี แอล โอ บี เอ แอล Music และ Sport Seoul จะร่วมกันเนรมิตงานประกาศรางวัลครั้งนี้ให้เป็นงานที่แฟนๆ ชาวไทยทุกคนจะได้ใกล้ชิดกับเหล่าศิลปินสุดฮอต และชมโชว์สุดพิเศษจัดเต็มแสงสีเสียงยิ่งใหญ่ตระการตา รวมทั้งการประกาศรางวัลอีกมายมายด้วย โดยงานนี้จะจัดขึ้นในวันอังคารที่วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน และจะเปิดขายบัตรวันเสาร์ที่วันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ผ่านทาง อี โกลบอล ขีด มิวสิก ดอท คอม สำหรับงานประกาศรางวัล Seoul Music Award ถือว่าเป็นหนึ่งในงานประกาศรางวัลทางดนตรีสุดยิ่งใหญ่ประจำปีของประเทศเกาหลีใต้ เพื่อยกย่องบุคลากรในวงการเพลงหลากหลายแขนง โดยทุกรางวัลจะตัดสินจากยอดขายผลงานเพลง คะแนนโหวตจากแฟนๆ รวมถึงคะแนนจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีกด้วย ซึ่งงาน Seoul Music Award จัดครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และจัดที่ประเทศเกาหลีมาโดยตลอด ครั้งที่ สามสิบสาม นี้จะเป็นครั้งแรกที่งานออกมาจัดที่ต่างประเทศ ซึ่งก็ปักหมุดที่ไทยเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นงานนี้แฟนๆชาวไทยไม่ควรพลาดมาร่วมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ไปด้วยกัน แล้วพบกันที่งาน สามสิบสาม Seoul Music Award in Bangkok วันที่ สอง มกราคมปีหน้า line up ศิลปินจะมีใครบ้างรอติดตามเพิ่มเติมได้เลยที่